สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูไอซ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหลักธรรมโอวาท3สำหรับการไม่ทำความชั่ว จะเป็นอย่างไรไปติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับ หลักธรรมโอวาท3สำหรับการไม่ทำความชั่วนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ก่อนนะครับ คือ 1. วิเคราะห์ความสำคัญและผลที่เกิดจากปฏิบัติ ตามหลักธรรมในโอวาท3ได้ 2. นักเรียนปฏิบัติตนตามหลักธรรมในโอวาท3ได้อย่างเหมาะสม 3. นักเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของหลักธรรมในโอวาท3ที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม เอาละครับ มาดูหลักโอวาท3นะครับหรือโอวาทปาติโมกข์นะครับ คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แสดงให้แก่พระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ก็คือตรงกับวันมาฆบูชานั่นเองนะครับ ถือเป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนาเลยนะครับเขาหมายถึงว่าโอวาท3เนี่ยเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะครับ นะครับอันนี้คือหลักโอวาท3นะครับอันนี้ดูภาพรวมใหญ่ๆก่อนนะครับภาพรวมใหญ่ๆโอวาท3เนี่ยแบ่งออกเป็น3เรื่องด้วยกันคือ 1. การไม่ทำความชั่ว 2. การทำความดีและ 3 ครับการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับก็จะมีหลักธรรมนะครับสอดแทรกอยู่ใน แต่ละ ประการนะครับแต่ละประเด็นนะฮะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องแรกเลยครับคือในเรื่องของการไม่ทำความชั่วนะครับหลักธรรมที่เกี่ยวกับการไม่ทำความชั่วนั่นเอง นะครับหลักธรรมในวันนี้นะครับที่เราจะเรียนกันนะครับก็คือเรื่องของเบญจศีลนะครับด้านซ้ายมือตรงกลางเรื่องอกุศลมูล3นะครับและ เรื่องสุดท้ายครับเรื่องอบายมุข6นะครับก็คือเป็นหลักธรรมทั้ง3เรื่องนะครับเป็นหลักธรรมเกี่ยวกับการไม่ทำความชั่วนะครับ มาดูเรื่องแรกเลยครับ หลักธรรมแรกที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องของเบญจศีลนั่นเองนะครับหมายถึงศีล5ข้อหรือศีล5ที่นักเรียน เคยเรียนมานะครับ เป็นการรักษาเจตนาที่จะควบคุมกายและวาจาให้เป็นปกติ นะครับก็คือการไม่ทำบาปนั่นเองการระงับจิตใจนะครับทั้งกายวาจาและใจนะครับไม่ให้เราไปทำบาป นะครับอันนี้คือหลักศีล5ทบทวนกันสิครับว่าหลักศีล5มีอะไรบ้างนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่ง การละเว้นจากการฆ่าสัตว์และการเบียดเบียนสัตว์นะครับผม 2. ละเว้นจากการลักขโมยปล้นจี้ฉกชิงวิ่งราวเป็นต้นนะครับก็คือเกี่ยวกับการลักขโมยทุกอย่างเลยงดเว้นนะครับไม่ควรปฏิบัติ 3. ละเว้นจากการประพฤติผิดหรือล่วงละเมิดลูกเมียผู้อื่นนะครับก็คือ ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นนะครับ 4. ละเว้นจากการพูดปดพูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดนะครับ และ 5 ครับสุดท้ายก็คือละเว้นจากการเสพสุราและสิ่งเสพติดทุกชนิดเลย นะครับอันนี้ก็คือหลักศีล5นะครับที่เรียนมา เราเคยเรียนมาหมดแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือมันมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของหลักเบญจศีลหรือศีล5นั่นเอง ต่อไปหลักธรรมในหลักธรรมเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของอกุศลมูล3นะครับคืออะไร คือ รากเหง้าหรือต้นตอของความชั่วทั้งปวงนะครับ เมื่อกำเริบก็จะแสดงออกมาเป็นทุจริตทางกายวาจาและใจ รวมเป็นเหตุให้เกิดกิเลสขึ้นได้นะครับ ก็คือต้นตอของความชั่วนะครับเกิดจากอะไรนะครับ มาดูกันดีกว่า มีอะไรบ้างครับ1โลภะนะครับหรือเรียกว่าความโลภนั่นเองนะครับความอยากได้ของผู้อื่น นะครับอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเรานะครับอันนี้คือความโลภนะครับ ถ้าเรามีความโลภเราก็จะทำให้ครับผลเสียก็คือ นะครับเราก็อยากได้ไม่มีสิ้นสุดนะครับเราก็จะเป็นทุกข์นะครับอันนี้ ต่อไป2โทสะหรือความโกรธนั่นเองนะครับหรือความพยาบาทนะครับ และสุดท้ายครับ3โมหะนะครับหรือความลุ่มหลงมัวเมานะครับหรือการประมาท นะครับทั้ง3สิ่งนี้นะครับ ถ้า เรามี3สิ่งนี้นะครับอยู่ในตัวนะครับชีวิตก็จะไม่มีความสุขนะครับ ฉะนั้นเราศึกษาไว้และเราจะได้ไม่ต้องไปปฏิบัตินะครับ ต่อไป หลักธรรมสุดท้ายนะครับที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องของอบายมุข6นะครับ หมายถึงอะไรล่ะหมายถึงเหตุแห่งการนำไปสู่ความเสื่อมนะครับ การเสียชื่อเสียงนะครับและก็เกียรติยศนะครับก็คือต้นเหตุที่ทำให้ เราเสื่อมเสียทุกอย่างเลยนะครับมาจากอะไรเราไปดูกันเลย ครับอบายมุข6นะครับ ประกอบด้วย 1. การดื่มสุราและของมึนเมานะครับ ผลเสียที่ได้นะครับ นักเรียนดูตามครูนะครับ ด้านซ้ายก็คือ สิ่งที่เป็นอบายมุขนะครับ ด้านขวานะครับ ก็คือโทษนะครับ หรือผลเสียที่จะเกิดขึ้นถ้าเราปฏิบัติ ไม่ดีตามอบายมุขทั้ง6นะครับ เราก็จะเสีย อย่างด้านขวามือนะครับ1ดื่มสุราและของมึนเมาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราทำไมครับ เสียทรัพย์นะครับ แล้วก็ทะเลาะเกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นได้นะฮะไม่ดีนะครับ2เที่ยวกลางคืนนะครับ ก็ทำไมครับอาจจะเกิดโรคภัยก็ได้ผลเสียนะครับเพราะว่ามีไปเที่ยวกลางคืนอาจจะมีโรคนะครับไปมั่วสุมอะไรเงี้ยก็เกิดโรคขึ้นได้นะครับยิ่งช่วงนี้นะครับโควิดนะครับก็ไม่ควรที่จะไปไหนเลยนะครับเสียทรัพย์ด้วยนะฮะก็คือนะครับอยู่บ้านเฉยๆไม่ใช่เสียไปเที่ยวกลางคืนก็เสียเงินเสียทองนะครับ ต่อไป3เที่ยวดูการละเล่นนะครับก็คือไป บันเทิงทุกอย่างนะครับเอาหมดเลยนะครับไม่มีความพอดีนะครับไปดูนู่นดูนี่มี อะไรก็ไปเล่นไปเที่ยวไปทั่วนะครับ ไปดูนู่นดูนี่นะครับทั่วสิ่งนี้นะครับจะทำให้เกิดการเสียทรัพย์นะครับก็คือไม่รู้จักพอนะครับแล้วก็ทำให้เสียเวลาด้วยครับแทนที่จะไปทำมาอาชีพนะครับก็ไปลุ่มหลงกับการดูการละเล่น อันนี้ก็ควร ลดนะครับถามว่าเราทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าให้พอดีพอดีนะครับ ต่อไปข้อ4เล่นการพนัน นะครับเล่นการพนันก็ชื่ออยู่แล้วนะพนันก็คือการที่ไหมครับเสียทรัพย์โดยใช้เหตุใช่ไหมครับ ทำไมครับจะเกิดขึ้นอะไรก็คืออย่างแรกเลยตรงๆเลยครับก็คือเสียทรัพย์นั่นเองนะครับ เล่นไปก็ ถามว่าได้พอได้ก็ดีใจใช่ไหมครับพอเสียนะครับก็เสียหายนะครับ เสียเงินเสียทองนะครับแทนที่จะเอาเงินไปทำไมครับ ไป ซื้อของที่มีประโยชน์นะครับหรือเอาไปพัฒนาตัวเองนะครับไป ให้สิ่งที่มีประโยชน์ต่อเรานะครับก็ไปเสียกับพวกนี้นะครับก็ ไม่ดีนะครับแล้วก็อาจจะถึงเสียชื่อเสียงได้ด้วยนะครับถ้าเป็น คนที่มีชื่อมีหน้ามีตาในสังคมนะครับถ้า รู้ว่า มีข่าวว่าเล่นการพนันอะไรขึ้นมาก็สมัยครับเสียชื่อเสียงด้วย นะครับ ต่อไปข้อ5นะครับคบคนชั่วเป็นมิตรคบคนไม่ดีเป็นเพื่อนนั่นเอง นะครับ ทำยังไงครับอาจจะเกิดนะครับผิดกฎหมายก็ได้นะครับถ้าเราไปคบคนไม่ดีนะครับเช่นไปคบ คนที่ สมมุตินะครับสมมุติว่าไปคบคนที่ค้ายาเสพติดใช่ไหมครับ แต่ทำไมครับก็ตรงตัวอยู่แล้วยาเสพติดก็ผิดกฎหมายใช่ไหมครับแล้วก็เราอาจจะโดนล่างแห่ไปด้วยอาจจะโดนติดคุกด้วยก็ได้ นะครับถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับต่อไปสุดท้ายข้อที่6นะครับ การเกียจค้านการทำงานนั่นเองการขี้เกียจนั่นเอง นะครับผลเสียคืออะไรผลเสียคือ อาจจะเกิดนักเรียนอาจจะใครถ้าปฏิบัติถ้าเราขี้เกียจก็อาจจะยากจนนะครับไม่ทำงานทำการนะครับก็ไม่มีเงินใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่มีทรัพย์นั่นเองนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองไม่ได้ ครับอันนี้ก็เป็น6สิ่งที่ ไม่ควรปฏิบัตินะครับแล้วก็จะรู้ด้วยว่าทำให้มีผลเสียตามมานะฮะ โอเคนะครับจบแล้วสำหรับเรื่องของหลักธรรมโอวาท3สำหรับการไม่ทำความชั่วนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมาให้3หลักธรรมด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องของอะไรครับสรุป เรื่องของเบญจศีลใช่ไหมครับเบญจศีลเรื่องของศีล5นั่นเอง นะแล้วก็เรื่องของ อกุศลมูลทั้ง3นะครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของอบายมุข6นั่นเองนะครับคือหลักธรรมที่ทำให้เรา รู้และเราไม่ควรปฏิบัตินะครับ โอเคนะครับ ต่อไป มาดูใบงานกันดีกว่านะครับใบงานที่ครูฝากให้ทำนะครับ ใบงานเขียนชื่อนามสกุลชั้นเหมือนเดิมนะครับคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนศึกษา สรุปความรู้และบันทึกหลักธรรมโอวาท3ของการไม่ทำความชั่วนะให้นักเรียนศึกษา นะครับ เรื่องของอย่างแรกเลยเบญจศีลคืออะไรนะครับความหมายจดบันทึกลงไปที่ครูสอนไปแล้วนะครับมีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับเขาบอกว่าวิธีปฏิบัติตนตามเบญจศีลเราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ ก็เขียนลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดของเรานะครับ ต่อไปอกุศลมูล3ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเรียนแล้วก็ใส่ลงไป3ข้อ นะครับแล้วก็วิธีปฏิบัติตนนะครับตามอกุศลมูลทั้ง3ก็คือ เราจะหลีกเลี่ยงนะครับไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับทั้ง3อย่างละเราจะปฏิบัติตนอย่างไรที่หลีกเลี่ยงพวกนี้นะครับ ต่อไปอบายมุข6ข้อด้านล่างนะครับอบายมุข6คืออะไรนักเรียนก็เขียนลงไปนะครับความหมาย ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ6อย่างนะครับที่เรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็โทษหรือผลเสีย นะครับ แต่ละข้อก็คืออะไรใส่ลงไป นะครับโอเคนะครับไม่ยากเลยนะครับในเรื่องของ หลักธรรมโอวาท3สำหรับการไม่ทำความชั่วนะครับ โอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับในบทเรียนเรื่องของหลักธรรมโอวาท3สำหรับการไม่ทำความชั่วก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับเราก็จะมาเรียนในหลักธรรมโอวาท3ต่อเหมือนเดิมครับเพราะว่ามีทั้งหมดเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับมีทั้งหมด3เรื่องใช่ไหมครับ คือการไม่ทำความชั่วนะครับการทำความดีการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะครับอันนี้เราเรียนแค่เรื่องของการไม่ทำความชั่วเท่านั้นเองฉะนั้นเหลืออีก2 part ด้วยกัน อีก2ตอนด้วยกันนะครับที่เราจะต้องเจอกันในเรื่องของโอวาท3นะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมก่อนไปจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของ YouTube ช่อง Hirunpong Channel ด้วยนะครับ YouTube ของโรงเรียนนะครับฝากไว้นะครับฝากไว้ ฝากแชร์กันด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วครับสวัสดีครับ